สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ทุกท่าน ผมโค้ชไอยรัตน์ว่าที่ร้อยตรีไอยรัตน์โชติการ นะครับ ตำแหน่งในระบบสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์คือผู้อำนวยการอาวุโสระดับสอง นะครับ เป็นวิทยากร เป็นผู้ฝึกสอนและเป็นโค้ช ให้กับสมาชิกของบริษัทศรีกรุงทุกท่านครับ ท่านใด ที่ยังไม่สมัครสมาชิก และอยากจะสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกของบริษัทศรีกรุงนะครับ โดยอยู่ทีมเดียวกับผมทีมโค้ชไอยรัตน์สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทร นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ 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 สาม สาม ไอ ดี ไลน์ นะครับ บี อาร์ เค เจ็ด แปด เก้า และอีเมล ตามที่ปรากฏข้างล่างนี้นะครับ ผม ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาของท่าน มีคำตอบให้ท่านทุกคำถามที่ท่านถามมานะครับ และที่สำคัญ ตอนท่านกรอกใบสมัครท่านต้องระบุ ผู้แนะนำ ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ว่าท่านต้องการ ใครเป็นผู้แนะนำใครเป็นผู้ ที่ปรึกษาให้ท่านได้ แต่สำหรับของผม รหัสผมซึ่งที่จะเป็นรหัสผู้แนะนำของท่านได้คือ เอ เอ็ม ศูนย์ สี่ ตัว ตามด้วย สี่ เก้า เจ็ด หก นะครับ ท่านต้องกรอกเลขรหัสผู้แนะนำให้ถูกต้องในใบสมัครก่อนที่จะส่งใบสมัคร เข้าบริษัทนะครับ ท่านจะได้ไม่ผิดพลาดและก็ผิดหวังนะครับตรงนี้ โอเคครับ เรามา ตามกันต่อไปว่าในตอนที่หกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับระดับของสมาชิก ตั้งแต่ระดับหกคือระดับ member จนถึงระดับหนึ่ง วิธีการเป็นอย่างไรนะครับ ตามผมมาได้เลยครับเชิญเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาเริ่มมาดูกันเลยนะครับว่าเกณฑ์การปรับระดับนะครับปรับอย่างไรนะครับ เราจะปรับระดับจากระดับหกขึ้น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับเรามีแค่ระดับหกชั้นแค่นั้นเองครับไม่ซับซ้อนนะครับไม่ยุ่งยากและไม่วุ่นวายแบบง่ายๆครับตามผมมาเลยครับสมาชิกระดับหกนะครับคือสมาชิก member อย่างเช่นผมครับเข้ามาใหม่ๆก็คือระดับหกเป็นระดับ member เพื่อซื้อใช้ระดับหกได้อะไรครับ ระดับหกได้ส่วนลดมาตรฐานจากการซื้อท่านจะได้ส่วนลดอยู่ที่สมมติว่า สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากรณีลูกค้าจ่ายสมมุตินะครับสมมติว่าซื้อ ลูกค้าซื้อ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาท ลูกค้าต้องจ่ายเงินแน่ๆแล้วครับ สองหมื่น บาท ถึงลูกค้าจะได้ส่วนลดประวัติดีมา จะได้ส่วนลดกลุ่ม จะได้ส่วนลดอื่นๆ หรือจะได้ส่วนลดอายุอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นคือส่วนลดที่ทางบริษัทประกันภัย เขาลดให้กับลูกค้าอยู่แล้วครับ นะครับ เป็นส่วนลดที่เขาต้องลดให้จากบริษัทประกันภัยอยู่แล้ว แต่ลูกค้าของเราหรือสมาชิกของท่านหรือหรือท่านเป็นสมาชิกนะครับ ท่านยังได้ส่วนลดจากค่าคอมมิชชั่น ง่ายๆครับ แทนท่านจะเป็นผู้ซื้อกลายเป็นว่า ท่านเป็นผู้ขาย ขายให้ใครครับ ขายให้กับตัวเอง แล้วคอมมิชชั่นไปไหนครับ คอมมิชชั่นได้กับตัวเอง คอมมิชชั่นเอาไปทำอะไรครับ เอาไปเป็นส่วนลดของเบี้ย สุดยอดไหมครับ ถ้าท่านไม่เอาคอมมิชชั่น ท่านก็เอาเป็นส่วนลดของเบี้ย สมมุติว่าเคสนี้นะครับ ท่าน quote เบี้ยมาแล้วได้ สองหมื่น บาท ท่านก็จะได้ส่วนลดทันทีเลยครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองหมื่น บาทได้เท่าไหร่ครับ สองพันสี่ร้อย เห็นไหมครับ แค่ท่านซื้อใช้คันเดียวท่านประหยัดไป สองพันสี่ร้อย แล้วครับ ต่อ สองหมื่น บาท หนึ่งหมื่น เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ท่านกลายมาเป็นผู้ขาย ซึ่งขายให้กับตัวเองเท่านั้นเองครับ ท่านก็ได้ส่วนลดแล้ว น้อง เห็นไหมครับ เพียงท่านมาเป็นสมาชิกในบ้านของเรา บ้านหลังใหญ่ของเรานะครับ ท่านก็ได้ผลประโยชน์จากการที่มาเป็นพี่น้องร่วมเดียวกับบ้านเรานะครับ เช่นหนึ่ง ท่านซื้อประกันภัยรถหรือประกันภัยอะไรนั่นก็ได้ครับ เป็นวินาศภัย ท่านได้ส่วนลดคืนทันทีเลยเห็นไหมครับ หมื่นละพันสอง โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะครับ พรบอีกประมาณ สองถึงสามร้อย บาทต่อคัน เพียงเท่านี้ก็เกินคุ้มแล้วครับ และที่สำคัญ ท่านยังได้ประกัน พี เอ ประกันอุบัติเหตุฟรีในวงเงินอีก สองแสน บาท อีกไหมครับ เห็นไหมครับ ได้อีกแล้วครับ สาม ท่านได้ทำบุญ ท่านได้ช่วยเหลือสังคม โดยที่ท่านไปบอก ญาติพี่น้องของท่าน บอกเพื่อนเพื่อนที่ทำงานของท่าน นะครับ หรือบอกกับครอบครัวของท่าน ให้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อประกันวินาศภัย ไม่ว่าจากการประกันภัยไฟไหม้ ประกันโรงงาน ประกันเบ็ดเตล็ด หรือประกันรถยนต์ ท่านบอกเขา ท่านก็ได้บุญแล้วเห็นไหมครับ เขาก็ได้ประหยัดไป ท่านเท่ากับว่าท่านได้ช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะพาท่าน มารวยเป็นแสน โดยที่ไม่ต้องลงทุนอีกแล้ว หลังจากท่านที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับ ระดับหก ท่านอยากมีรายได้นะครับ จะเป็นรายได้เสริม จะเป็นรายได้หลัก หรือ จะเป็นพาร์ทไทม์ สามารถทำได้หมดนะครับ โดยที่ ท่านต้องขึ้นระดับห้านะครับ การขึ้นระดับห้าต้อง มีบัตรนายหน้าวินาศภัยท่านท่านต้องไปขอรับบัตรวินาศภัยจากคปภ.นะครับ ซึ่ง การขอรับบัตรนายหน้าจากคปภ.ครับ ต้องไปสอบนะครับ สอบ แต่การสอบ เพื่อขอรับบัตรนายหน้า ทีมงานผมจะมีแนวข้อสอบให้ท่านส่งตรงไปถึงบ้านท่านอยู่ที่บ้านท่านเฉยๆ ท่านอยากมีรายได้ท่านต้องการมีรายได้เสริม หรือต้องการมีรายได้หลักแสนนะครับ ท่านส่งความจำนงมาให้ผมเฉพาะทีมงานโค้ชไอยรัตน์นะครับผมจะส่งแนวข้อสอบไปให้ท่านถึงมือบ้านของท่านมีการติวนะครับติวก่อนสอบ ตามตารางการติวแต่ละจังหวัดทั่วประเทศทางบริษัทเราจัดติวให้นะครับตรงนี้ต้องติดตามยังไงก็โทรสอบถามผมโดยตรงหรือ ไอ ดี ไลน์ถึง ไลน์ แอดไลน์ผมมาก็ได้ครับตรงนี้ผมจะส่งแนวข้อสอบไปให้ นะครับ ไม่ยากครับ ตรงนี้ เรามีติวเรามีแนวข้อสอบเรามีตารางสอบให้ ท่านเพียงท่านเอาตัวท่านกับใจของท่านเข้ามาศึกษาอ่าน แค่นั้นเองครับและก็ท่านก็ไปขอสอบเพื่อขอรับบัตรนายหน้าวินาศภัยจากคปภ.เมื่อท่านได้บัตรมาแล้วนะครับท่านได้บัตรมาแล้วท่านเอาบัตรนั้นมา แสดง หรือให้กับฝ่ายการตลาดของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เพื่อขอปรับระดับจากระดับหกขึ้นมาห้า สุดยอดครับจากระดับห้า ท่านได้อะไรเพิ่มมาไหมครับเมื่อกี้ ท่านอยู่ระดับหกใช่ไหมครับ ท่านอยู่ระดับหกท่านก็ได้ส่วนลดมาตรฐาน กับค่าแนะนำญาติพี่น้องหรือ เพื่อนๆที่ทำงานนะครับท่านก็ได้สองอย่างและแล้วสามอย่างครับอีกอย่างนึงคือ พี เอ ประกัน อุบัติเหตุอีก สองแสน บาท นะครับได้สามอย่างแล้วนะครับแต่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  เมื่อท่านมีบัตรนายหน้าเพียงใบเดียวทางบริษัทให้ท่านเพิ่มมาอีกครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับบริษัทให้เพิ่มอีกครับ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดทั้งหมดที่ท่านแนะนำเข้ามาใต้สายงานของท่าน คือท่านอยู่ระดับห้าถูกไหมครับ เมื่อท่านอยู่ระดับห้าท่านแนะนำสมาชิกให้เขาซื้อใช้ในราคาประหยัด เขาซื้อเมื่อไหร่ใช้เมื่อไหร่เขาก็ได้ส่วนลดของเขา ถูกต้องไหมครับเขาก็ได้ส่วนลดมาตรฐานกันไปเขาสมัครปุ๊บเขาได้ส่วนลดมาตรฐานปั๊บเขาก็ได้ค่า พี เอ ปุ๊บทันที สองแสน บาทเหมือนท่านเห็นไหมครับเพื่อนท่านก็ได้ ประกัน พี เอ สองแสน บาทได้ส่วนลดมาตรฐานไปครับหมื่นละ หนึ่งพันสองร้อย สมมตินะครับ สองหมื่น เพื่อนแล้วก็ได้ สองพันสี่ร้อย และท่านล่ะครับท่านได้อะไรครับ ท่านได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะท่านแนะนำให้เขามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราถูกไหมครับท่านก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดของเขานะครับเห็นไหมครับท่านบอกหนึ่งคนท่านก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่านบอกร้อยคนท่านก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ท่านครับท่านต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อยู่ที่ผมนะครับ อยู่ที่ท่าน ท่านต้องการ พันเปอร์เซ็นต์ ท่านก็บอกพันคน และในพันคนนั้นนะครับ สมมุติในพันคนที่ท่านบอก นะครับ เขาไปบอกต่อบอกต่อทั้งหมดนะครับ เพื่อเขาต้องการช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือครอบครัวของเขาเหมือนกัน เช่นกันเหมือนเหมือนเหมือนท่านเหมือนท่านเช่นกันนะครับ เขา ทั้งหมดนั้นยอดทั้งหมดที่ท่านเคยบอกเขาไว้ ท่านจะได้ค่าตำแหน่งเลยไหมครับ เขาเรียกว่าค่าตำแหน่งเพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เห็นไหมครับ ถ้า เขาซื้อเขาขายเมื่อไหร่ที่ท่านเคยบอกยอดของเขาเท่าไหร่ สมมุติว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทเขาไปซื้อเองกับบริษัทเขาตอนโทนเองเขาเช็คเบี้ยอะไรเองกับบริษัทนะครับ ท่านได้ สามเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยครับ สามพัน บาท เห็นไหมครับ สุดยอดนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ Passive Income ตัวแท้จริงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ส่วนระบบเป็นอย่างไรอยู่ในคอร์สต่อไป ผมจะแนะนำให้อีกทีนึงนะครับ นี่เรามาพูดถึงระดับ หก ขึ้น ห้า นะครับ ท่านไม่ต้องทำยอดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงท่านไปสอบบัตรนายหน้ามานะครับ ไปขอรับบัตรนายหน้ามา มายื่นมาทางบริษัท บริษัทปรับให้ทันที ท่านมียอด สองแสน เราก็บวกคูณให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ของใต้สายงานท่าน นะครับ จะเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีสิ้นสุดครับ ไม่มี limit ท่านสามารถแนะนำไปได้รอบตัวท่านเลยครับ เป็นลูกเงาะเลยครับ จะร้อยคนพันคนหรือหมื่นคนก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ ท่านอยากมีรายได้หลักแสน ท่านก็แนะนำไปเยอะๆแค่นั้นเองครับ โอเคนะครับ แต่ การขึ้นจากระดับ ห้า ขึ้น สี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อท่านมีบัตรนายหน้าแล้วครับ ท่านต้องสอบมาให้ได้นะครับ เพราะมันเป็นบันไดก้าวแรกของท่านที่จะไต่เต้าให้ขั้นมีระดับเงินแสนได้ นะครับ ตรงนี้ผมเน้นเลยนะครับ ท่านต้องพยายาม นะครับ พยายาม หาที่ติว อ่านหนังสือ แนวข้อสอบ นะครับ ไปสอบให้ได้ เพื่อท่านจะมีรายได้หลักแสนในอนาคต หลักแสนอย่างไรครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ท่านอยู่ระดับ ห้า ใต้สายงานท่านทั้งหมด ท่านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนบาทท่านได้ สามพัน นะครับ หนึ่งล้านบาทท่านได้ สามหมื่น นะครับ ถ้าใต้สายงานท่านมีร้อยสายนะครับ สายละแสน สิบล้านครับ ทำไงครับ สิบล้านคูณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ครับ สามแสนบาท เป็นไปได้ครับ มีคนทำมาแล้ว เป็นไปแล้วด้วยนะครับ ใน ในทีมงานของเรา เป็นไปแล้วนะครับ มีรายได้ถึงขนาดนี้ โอเค ท่านค่อยๆฟังผม ตรงนี้ชักจะงงๆ แต่ไม่เป็นไร ผมแค่พูดเฉยๆ เดี๋ยวผมมี detail ในข้อประมาณน่าจะอยู่ประมาณข้อที่ เจ็ด ที่ แปด นะครับ เรื่อง detail เรื่องนี้ นั้น ตรงนี้ท่านแค่รู้ว่าจากระดับ หก ขึ้น ห้า ทำอย่างไรนะครับ เมื่อท่านรู้แล้ว ท่านก็เอาตัวของท่านไปศึกษา ไปเรียนรู้ ไปติว และก็ไปสอบเพื่อขอรับบัตรหน้าดีครับ โอเคนะครับ จากระดับ ห้า ขึ้น สี่ คราวนี้แหละครับ เมื่อท่านอยู่ระดับ ห้า แล้ว ท่านมีทีมงานนะครับ ท่านมีท่านบอกต่อแนะนำเขาไปรอบตัวท่าน นะครับ ยอดรอบตัวท่านทั้งหมด ซื้อหรือเข้าไปขาย ท่านรวมกันแล้วนะครับยอดรวมกันแล้วได้ สามแสน บาทนะครับ สามแสน บาท สามเดือนติดต่อกันอย่างเช่นกรณีเดือนมกราคมกุมภามีนานะครับใต้สายงานท่านและรวมทั้งตัวท่านด้วย มียอดรวมได้ สามแสน บาทเมื่อไหร่ก็สามเดือนติดต่อกันนะครับเดี๋ยวผมมีดีเทลให้ในคอร์สต่อไปเช่นกันครับ ท่านก็สามารถปรับระดับจากห้าขึ้นสี่นะครับ นี่ครับ และมาสี่ได้อะไรครับโอเคเรามาดูอีกทีครับเมื่อท่านขึ้นสี่ท่านได้อะไรครับเห็นไหมครับท่านขึ้นสี่ถ้าท่านซื้อเองซื้อหรือขายเองนะครับ ท่านได้ทันทีเลยครับส่วนลดมาตรฐานเช่นเดิมครับอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกค่าตำแหน่งของท่านอีกสี่เป็นสิบหกนะครับ ถ้าท่านซื้อท่านจะได้ส่วนลดทันทีเลยครับหมื่นละ หนึ่งพันหกร้อย ถ้าท่านขายท่านก็ได้ส่วนลดได้คอมมิชชั่นทันทีเลยครับหมื่นละ หนึ่งพันหกร้อย เช่นกันครับแต่ ถ้า ใต้สายงานท่านเอาเป็นยอดระดับหกแล้วกันนะครับสี่ถึงหกถ้ามียอดระดับ ทีมงานท่านมียอดระดับในระดับหกมียอดเท่าไหร่ท่านคูณ สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เยอะนะครับเมื่อกี้ระดับห้าคูณ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านบาทได้ สามหมื่น ถ้าท่านอยู่ระดับสี่ หนึ่งล้านบาทท่านได้ สี่หมื่น เห็นไหมครับ และจะมีปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคเรามาดูนะครับเหมือนกัน ระดับสี่ ขึ้นระดับสามนะครับสี่ขึ้นระดับสามมียอดรวมทั้งทีมงานและยอดขายเอง เก้าแสน บาทขึ้นเป็นระดับสามบริษัทให้อะไรเพิ่มมาอีกครับให้ค่าตำแหน่งท่านเพิ่มมาเป็นเพิ่มให้ค่าตำแหน่งครับเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับสามได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับยอดส่วนลดมาตรฐานสมมติว่า สิบสองบวกห้า ท่านซื้อหรือขายเองได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันที แต่ถ้าท่านไม่ซื้อลูกทีมระดับหกของท่านนะครับท่านจะได้ส่วนต่างค่าตำแหน่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเมื่อกี้เราเริ่มจากระดับห้าได้สามถูกไหมครับระดับสี่ได้สี่ ระดับสามได้ห้า สมมุติระดับห้าท่านอยู่ระดับห้าท่านมีบัตรในหน้าแล้วนะครับลูกทีมท่านขายมียอดหนึ่งล้านบาทนะครับท่านก็ได้ สามหมื่น นะครับระดับสี่นะครับ ยอดทีมเดียวกันขายหนึ่งล้านบาทท่านได้ สี่เปอร์เซ็นต์ คือ สี่หมื่น บาทนะครับระดับสามนะครับ ลูกทีมหนึ่งล้านบาทนะครับท่านได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าหมื่น บาทเห็นไหมครับ ท่านขายที่ไหนท่านไม่ต้องขายเลยเพียงแต่ท่านบริหารทีมงานช่วยทีมงานของท่านแนะนำเสร็จสอนเขานะครับ สอนเขาแนะนำเขาว่าทำอย่างไรเป็นอย่างไรแต่ท่านต้องสมัครก่อนและท่านต้องเรียนรู้ให้เป็นก่อนถึงสามารถถ่ายทอดได้นะครับถึงจะมีรายได้ได้นะครับ โอเคครับเรามาดูระดับสองครับระดับสองทำยอดเท่าไหร่ครับ ทำยอดสองล้านเจ็ด สามเดือนเช่นกันครับ ได้เท่าไหร่ครับจากสามขึ้นสองนะครับบริษัทจ่ายให้ค่าตำแหน่ง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับหนึ่งล้านบาทตอนนี้ท่านได้ ห้าหมื่นห้าพัน แล้วครับ เหมือนกันครับนะครับระดับหนึ่ง สองขึ้นหนึ่งใช้ยอดหกล้านบาทสามเดือนบริษัทจ่ายให้ นะครับ ถ้าท่านซื้อท่านขายเองนะครับจากหนึ่งถึงหกนะครับระดับหกบริษัทให้ หกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับหนึ่งล้านบาทท่านได้ หกหมื่น แล้วครับ สิบล้านแล้วครับ หกแสน เห็นไหมครับ ไม่ใช่เรื่อง ยากเลยครับมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้และมี ท่านสมาชิกหลายท่านแล้วครับที่ทำได้เริ่มจากการเป็นรายได้เสริมเริ่มจากการซื้อใช้และบอกต่อเพื่อเป็นรายได้เสริมเดี๋ยวนี้หลายท่านแล้วครับ ทำเป็นอาชีพหลักผมหนึ่งท่านครับหนึ่งคนครับที่สามารถที่จะจะเอามาทำเป็นรายได้หลักเช่นกันครับ ผมเริ่มจากการเป็นสมาชิกเป็นรายได้เสริมและตอนนี้ น่าจะเป็นรายได้หลักของผมแล้วนะครับ โอเคนะครับเพราะอยู่ที่ประมาณหลักหกนะครับไม่เข้าใจตรงไหนนะครับเรื่องการปรับระดับ ท่านรีเพย์กลับไปดูหลายๆครั้งครับตรงนี้ผมเข้าใจครับว่า กว่าจะรู้เรื่องเรื่องการปรับระดับค่อนข้างใช้เวลานานสักนิดนึงตัวผมเองก็ใช้เวลาหลายหลายเที่ยวครับถึงจะรู้เรื่องถึงจะเข้าใจระบบแต่จริงๆแล้วพอเราเข้าใจแล้วไม่ยากเลยครับ หกขึ้นห้าก็แค่เอาไปสอบแบบในหน้ามาจะได้นะครับพอขึ้นตำแหน่งห้าปั๊บคุณก็ได้เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ พอขึ้นสี่ใช้ยอด สามแสน รวมกันสามเดือนขึ้นระดับสี่คุณได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมานะครับ จากระดับสี่ขึ้นสาม ก็ได้ เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับสามขึ้นสองก็ได้ ห้าจุดห้า สองขึ้นหนึ่งก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เยอะนะครับนี่คือเกณฑ์การปรับระดับระดับหกถึงหนึ่งของเรามีแค่นี้จริงๆครับมีแค่หกระดับชั้นไม่ซับซ้อนและไม่วุ่นวายและก็ไม่สับสน ไม่มีอะไรบกเม็ดอยู่เลยครับ เป็นการปรับระดับระดับหกถึงหนึ่งแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆครับ โอเคนะครับการปรับระดับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว ในตอนที่เจ็ดนะครับจะมีอีกคอร์สหนึ่งจะเป็นการเกณฑ์ปรับระดับว่าเกณฑ์การปรับระดับวิธีการปรับปรับอย่างไรเรามาดูในตอนที่เจ็ดนะครับ สวัสดีครับ ไม่แล้งน้ำใจนะครับให้ค่าแนะนำท่าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกต่างหากนะครับเห็นไหมครับสุดยอดนะครับตรงนี้ท่านเมื่อท่านรู้แล้วว่าท่านได้อะไรท่านควรนำสิ่งดีๆนี้ไปบอกต่อให้กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงหรือเพื่อนที่ทำงานของท่านด้วยนะครับโอเคครับ นี่คือชั้นหนึ่งถึงห้านะครับท่านได้ส่วนลดตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ส่วนพรบเช่นกันครับท่านได้สมมติพรบจาก สิบสองถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับอยู่ที่ท่านนะครับว่าอยู่ประมาณคันละ สองถึงสามร้อย บาทเห็นไหมครับของของดีราคาถูก ท่านก็ได้ค่าแนะนำนะครับ